บ้านสมุนไพร โอ้ปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดร้าน เรามาอยู่หลังนี้
โรงเรียนบ้านซับสีทอง เจอพ่อใหญ่เบอร์3อีกแล้ว อ่ะเฮ็ดบัวพ่อ
เฮ็ดบวก
อืม
ดูให้หน่อยมีแชทไหม ไอ้นั่นมันอ่านไหม อ่าน
อืมอ่านแต่ไม่ตอบ
มันจ้องจะมา ซิกเซนเวกเนี่ย จำได้อยู่
แสดงว่าวันนี้ก็จะเอาทั้งวันเลยนะนั่นเนี่ย รถมารถมาระวัง รถมาครับ โอ้เตี้ยแป๊ะเลย โอ้โห
สวยสวยสวย
ดูสิบรรยากาศ ทำอะไรไม่ได้
โอ้ ดูเสารั้วเขา ปกสูงเลย
นั่นแหละเขาจะก่อกำแพงขึ้นไป
โคตรสูง
บ้านหลังนี้โอ้โหยังหรูเลยพ่อเอ้ย แค่บันไดก็
มีสตีเทอร์โบด้วย เอ้ามันเห็ดหรือว่าอะไรวะ
อันไหนอ่ะ
หรือว่าโฟม
ถอยดูไหม
ใช่ไหม
เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งรถดีๆ